ที่สอนเรามากมายนะก็เพื่อพัฒนาจิต อันหนึ่งให้มีความสงบก็จะได้มีกำลังนะ อันที่สองพัฒนาสมาธิขึ้นมานะเพื่อให้จิตมันตั้งมั่น พอจิตมันตั้งมั่นเนี่ยมันจะตั้งตัวเด่นดวงขึ้นมานะ แล้วมันจะเริ่มเห็นมันจะเริ่มเดินปัญญาได้ พอจิตมันตั้งมั่นขึ้นจริงๆแล้วมันจะรู้สึกนะเวลาสติระลึกลงในร่างกายเนี่ย มันจะรู้สึกทันทีเลย ร่างกายไม่ใช่เราหรอก ร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูเห็นไหมเห็นไตรลักษณ์แล้วไม่ได้คิดเลยนะมันรู้สึกเลยอะ ถ้าคิดเอาใช้ไม่ได้รู้สึกเอาถึงจะใช้ได้ เนี่ยพอจิตเราตั้งมั่นเป็นกลางนะ ทีแรกตั้งมั่นแล้วก็ยังไม่เป็นกลางหรอก ต้องฝึกอีกนานเหมือนกันกว่ามันจะเป็นกลางได้ มันตั้งมั่นขึ้นมาแล้วมันก็เห็นสภาวะนะ เช่น มันเห็นว่าความสุขเกิดขึ้นนะตั้งอยู่แล้วก็ดับไปความทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เนี่ยมันมีความตั้งมั่นนะมันก็จะเห็น หรือมันเห็นร่างกายหายใจออก จิตใจเป็นคนรู้ร่างกายหายใจเข้าจิตใจเป็นคนรู้ ร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนรู้เนี่ยกายกับใจมันแยกออกจากกัน การแยกขันธ์แยกรูปแยกนามได้นั่นแหละคือการเจริญปัญญาขั้นต่ำสุดขั้นเบสิกนะเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณ มีปัญญาแยกรูปนามได้ ปัญญาเกิดจากอะไรบอกแล้วเกิดจากสมาธิที่ถูกต้องไม่ใช่เกิดจากสมาธิเฉยๆสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานะเพราะเราต้องมีสัมมาสมาธิจิตที่ตั้งมั่นนั่นแหละคือจิตที่มีสัมมาสมาธิ พอจิตมันตั้งมั่นนะสติระลึกรู้กายมันจะเห็นว่า มันจะรู้สึกทันทีนะกายไม่ใช่เราหรอกนะ สติระลึกรู้เวทนามันจะเห็นทันทีเลยเวทนาก็ไม่ใช่เรานะเป็นของเกิดดับ สติระลึกรู้สังขารความปรุงดีปรุงชั่วโลภโกรธหลงอะไรมันก็จะเห็นนะสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เราหรอกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะบังคับอะไรมันไม่ได้ เนี่ยจิตมันเดินปัญญามันเดินกันอย่างนี้เดินด้วยการเห็นความจริงนะไม่ใช่คิดเอา จะเห็นความจริงได้จิตต้องตั้งมั่น
สิ่งที่เกิดดับคือตัวทุกข์ การภาวนาไม่ต้องรู้เยอะรู้นิดเดียวพอแล้ว รู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ ถัดจากนั้นก็เห็นเลยว่าในบรรดาสิ่งที่เกิดที่ดับมันคือตัวทุกข์ รูปนี้กายนี้เป็นสิ่งที่เกิดดับไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา แล้วมันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวทุกข์ จิตนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา แล้วมันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวทุกข์ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2565